ทางนี่ดีวัดนี่ดี วัดเราพระเราสร้างวัดก็มีทางจงกรมนั่งสมาธิภาวนาบ้างนะอย่ามาสร้างโกโก้เก๋ๆไว้ มาสร้างที่ภาวนาซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของพระ คือสถานที่เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานั่นงานของพระอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ไปหาอยู่กับสิ่งก่อสร้างยุ่งเหยิงวุ่นวาย บัญญัตินั่นบัญญัตินี่ขึ้นมามาหลอกกันมากวนกันอย่างเป็นอยู่อย่างนี้ มันไม่ได้สนใจกับศีลกับธรรมอะไร พระพุทธเจ้าสอนไม่ไงมันไม่อยู่มันไปหาแต่เรื่องก่อกวนบ้านเมืองและชาติให้ขุ่นมัวไปตามๆไปหมดเวลาเนี่ย หูมีตามีมันไม่อยู่นะ พวกคนหน้าด้าน อืม มันด้านอย่างนั้นนะ พวกเราที่บวชเข้ามาแล้วมาสร้างวัดสร้างวาก็มีสถานที่ทำงานของพระบ้างที่ชำระกิเลสเวลานี้มีแต่สถานที่สั่งสมกิเลสนะเต็มวัดเต็มวามีแต่ส้วมแต่ฐานเต็มวัดเต็มวาเต็มพระเต็มเณรไปหมดแล้วเนี่ย เลยหาที่จะกราบกราบไม่ลงนะนะ มันเลอะเทอะจริงๆเวลาเนี่ย คนทำศาสนาให้เลอะเทอะนะเลอะเทอะไปหมดเลยนะไอ้พระนี่ที่สำคัญไปทำศาสนาให้เลอะเทอะมันดูไม่ได้นะ พระเป็นเป็นตัวอย่างของประชาชน ในทางที่ถูกที่ดีมันถึงถูกอันนี้เป็นอะไรจะว่าเป็นตัวอย่างใครจะไปยืด ของเลวอย่างนั้น ก่อบกวนบ้านเมืองเรื่องนั้นเรื่องนี้ มีไม่มีหา เอามากวนเนะ อันนี้นาฬิกาเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะมาถึงค่ำแล้วเนี่ยวันนี้เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมาก ไม่ได้หยุดได้ถอยพอลงจากธรรมะก็มานี่เลยนั่น ลงจากธรรมะก็มานี่เลย มันจะว่าไม่ได้หยุดได้พักนะวะ นาฬิกาเท่าไหร่ดูนาฬิกาก่อน
นี่ก็ห้าโมงสิบสิบแปด
เหรอ ไปดูนาฬิกาของเราห้าโมงเท่าไหร่แล้วโอ้ถึงห้าโมงแล้วเหรอ เหรอห้าโมงแล้วเหรอ โอ้นาฬิกาเราว่าอยู่ที่นี่ <laughs> เออนาฬิกานี่กับพี่เล็กนั่นเนี่ยโอ้ห้าโมงยี่สิบนาที ที่ดินนี้ราบเรียบดีนะราบเรียบดีหมดเรามองดูที่ดินแล้วเรียบเรียบราบดี เหลือเกินโอ้ดี พระเนี่ยเราปฏิบัติวัดให้สวยงาม ภายนอกพออยู่ได้ภายในให้สะอาด ถูกวัด ภายนอกสะอาดสะอาดตามความชมเชยของกิเลสแต่ภายในเป็นส้วมเป็นฐานเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นนะ ภายนอกสะอาดสะอ้านตามความชมเชยของกิเลส แต่ภายในสกปรกสุดยอด ส้วมฐานสู้ไม่ได้ ทำดูไม่ได้เลยเป็นอย่างนั้น เอาละทีนี้นะแล้วมีอะไรก็จะพูดให้พี่น้องหลายฟังมามาวันนี้ละคำแล้ว นะ นี่ก็ได้ห้าโมงแล้วนะ ห้าโมงยี่สิบนาทีแล้วนะ วันนี้ก็จะไม่พูดอะไรเลยมากมายนักละหลวงตาก็ หมดหอบลมมา หอบลมมาพ่นมาตามทางเรื่อยเรื่อยมา พ่นมาเรื่อยตั้งแต่ออกจากวัดอยู่ในวัดก็พ่นลมก่อน เทศสอนคนนะสิ พ่นลมจนหมดลมที่ ที่วัดนั่นแล้วก็ออกมาก็สูบลมใหม่มาตามทาง มาก็พ่นนั้นพ่นนี่เรื่อยมา ทีนี้ก็มาพ่นลมที่มาพ่นลมลงที่ อำเภอพลทอง หมดลมนั้นก็หมดแล้วก็พ่นมานี่พ่นมา สูบลมมานี่เลยไม่ได้ถึงไหนที่นี่ไม่ทราบว่าจะได้แค่ไหนนะลมมีน้อยมากนะวันนี้ <laughs> สูบลมไม่พอมาถึงที่ซะก่อนเราอ่ะ <coughs> หลวงตาได้มาเห็นพี่น้องทั้งหลายวันนี้รู้สึกว่า ซาบซึ้งมากทีเดียวเรามาตาม สายทางไม่เห็นบ้านผู้บ้านคนเลยนะ จนกระทั่งถึงได้คิดว่าเออนี่ไม่ใช่จะหลอกหลวงตาบัวไปต้มแล้วเหรอนี่ว่ามันมีแต่ทางมีแต่ทางบ้านคนไม่เห็นเลยเนี่ยไปทางก็แคบๆซะด้วยนู้นเนี่ยมันเหมือนจะเข้าตะแลงแกงนั่นนี่นาว่า แล้วมาเรื่อยๆจึงมาเจอวัดนี่เนี่ย แล้วเข้ามาเนี่ย ทางไม่มีคนแต่เวลามาถึงวัดแล้วนี่คนแน่นหมดนี่นะ จึงน่าชมเชยอนุโมทนากับบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่ได้ใช้ความอุตสาห์พยายาม ทั้งวันวันนี้พี่น้องทั้งหลายได้บุญกุศลมากทีเดียวนะ เพราะได้อุตสาห์พยายามจิตจ่ออยู่กับ กับบุญกับกุศลกับครูบาอาจารย์คือกับพระเนี่ยบุญกุศลวันนี้คิดทางบุญกุศลมากนะ คิดทางบุญกุศลถวายผ้าป่าช่วยชาติบ้านเมือง แล้วก็รอเวลาเวลาครูบาอาจารย์และขนขวายหา ทรัพย์สินเงินทองมาสร้างบุญสร้างกุศลนี่ก็มีแต่เจตนาที่เป็นกุศล ความคิดเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นแหละวันนี้นะ จนกระทั่งรอเวลาของหลวงตาจะมาอีกก็ยิ่งจ่ออีกจิตยิ่งจ่อกับเป็นศีลเป็นธรรมมาตลอดที่ว่าเสียเวลาไม่เสีย ความคิดเช่นนี้จ่ออยู่กับครูกับอาจารย์กับอัตกับธรรมเป็นความคิดที่เป็นมงคลมากทีเดียวนะ ท่านทั้งหลายอย่าเข้าใจว่า เสียเวลานะวันนี้เวลาที่ท่านทั้งหลายเสียไปนั่นน่ะมากต่อมาก เนี่ยวันนี้เป็นเวลาที่ได้ รวบรวมกำลังกุศลเข้ามาสู่จิตใจคิดถึงแต่ครูแก่อาจารย์ คิดถึงแต่บุญแต่กุศลทั้งวันเรื่อยมาล่ะจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยเป็นความคิดที่เป็นกุศลทั้งวันเวลา เป็นมงคลละวันนี้นะ วันนี้ วันเป็นมงคลเวลาเป็นมงคลทั้งหมดนั่นละท่านทั้งหลายไม่ได้เสียเวลานะ ไปที่ไหนมีแต่จิตใจจดจ่อต่อบุญต่อกุศลต่อครูต่ออาจารย์นี่เรียกว่าเราสั่งสมบุญทั้งวันละวันนี้นะ ดีแล้วล่ะ ก็วันนี้ที่พี่น้องทั้งหลายได้มาทอดผ้าป่า เพื่อช่วยชาติบ้านเมืองแล้วนั้นเป็นความชอบธรรมแล้วนะ เรารักชาติของเรา เราต้องสงวนรักษาทุกอย่างถึงถูกต้องนะ นี่หลวงตาก็เป็นผู้ตระเวนบิณฑบาตกับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ได้มามากน้อยก็ ขนเข้าสู่คลังหลวงของเรานะ คลังหลวงของเราเวลานี้ได้ทองคำ ห้าร้อย หกสิบกว่ากิโลแล้วเวลานี้นะ เหรอเออไม่ใช่ห้าร้อยนะ ห้าพัน หกร้อย กว่ากิโลนะ นี่แหละที่ ทองคำที่เราได้เข้ากับ <coughs> คลังหลวงแล้วเวลานี้ <coughs> ได้ห้าพันหกร้อยกว่ากิโล ถ้าคิดเป็นตันก็ได้ห้าตันกับหกร้อยกว่ากิโลนี่ที่เราได้แล้วเวลานี้นับนับตั้งแต่วันอุตสาห์พยายามช่วยกันทั้งประเทศของเรา รวมเป็นกำลังน้ำหนักทองคำได้ ห้าตันกับหกร้อยกิโลกว่า แล้วดอลลาร์ได้ เจ็ดล้าน สองแสนกว่าเวลานี้นะได้เข้าคลังหลวงเรียบร้อยแล้ว ไอ้ส่วนเงินสดนั้นได้แยกออกไปซื้อทองคำและดอลลาร์รวมกันทั้งสองประเภทเป็นจำนวนเงินสด เก้าเก้าเก้าร้อย สี่สิบเอ็ดล้านนะ หรือเป็นเงินสดเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดล้านที่ซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงของเรา และส่วนเหลือจากนั้นก็ช่วยบ้านช่วยเมือง ช่วยตามทุกที่ต่างๆทุกแห่งทุกหนทั่วประเทศไทย คือช่วยสร้างสถานสงเคราะห์โรงร่ำโรงเรียนโรงพยาบาลสถานที่ราชการ สร้างไปหมดไม่หยุดไม่ถอยตลอดมาอย่างนี้นะกรุณาทราบตามนี้นะอืม <coughs> วันนี้พี่น้องทั้งหลายก็ได้ มาพบมาเห็นหลวงตาแล้วแหละแต่ก่อนก็เห็นในทีวี หลวงตาออกทีวีนี่รู้จักรู้สึกจะ ได้พบได้เห็นกันทั่วประเทศไทยนั่นแหละแต่ไม่เคยเห็นตัวจริง วันนี้ได้มาเห็นตัวจริงนั่นแหละ มาเห็นตัวจริงคือหลวงตามาเองวันนี้มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายวันนี้ ผู้ที่ เราผ่านมานี่ก็พี่น้องหลายก็เห็นเวลานี้นั่งอยู่บนธรรมาสน์นี่ก็คงมองมาเห็นแล้วมั้งเห็นตัวจริงนะ โอ้วัดมีหลายแห่งเหลือนี่ถึงบ้านมีหลายแห่งมากมายนักหนานะ เออ ไปที่ไหนสร้างบ้านที่ไหน ให้มีวัดมีวาที่นั่นนะเหมาะสมแล้วกับเราเป็นชาวพุทธนะ ถ้ามีแต่บ้านก็เหือดแห้งเกินไป ได้ถึงได้อะไรมาก็ไม่ได้ทำบุญให้ทาน อยู่เหือดแห้งได้มาเหือดแห้ง กินก็กินอย่างเหือดแห้ง สิ้นเปลืองไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์แก่ทางจิตใจ นั่นเลยนี่ นี่วัดก็มีนี่เราเห็นพระเจ้าประสงค์เราก็ได้กราบเลยว่าเวลามีโอกาสว่าง ก็ได้มาฟัง เทศฟังธรรมท่านบ้างหรือไม่ฟังก็มาสงบอารมณ์อยู่ที่วัดที่วาบ้างเป็นบางการเวลานะดีกว่าที่เราจะหมกมอกอยู่ในบ้านตลอดไปตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายไม่ไปเหยียบวัดเหยียบวาเหยียบเกี่ยวข้องกับศีลกับธรรมเลยอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะ ขอให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้ทุกคนนี่เป็นการเทศสอนไปแล้วนะ ไม่ตั้งนะโมละหลวงตาไม่ได้ตั้งนอบน้อมต่อพระศาสดาแล้วก็พูดธรรมะไปเลย มันเป็นการสอนพี่น้องทั้งหลายให้เข้าอกเข้าใจ ในการปฏิบัติตัว อย่าทุกพากันฟุ้งเฟ้อเหิมเกินเนื้อเกินตัวการอยู่การกินใช้สอยอย่างต่างอย่า ฟุ้งเฟ้อเหิมจนเกินไปนะเสียคน เสียนิสัยของเรา ลูกหลานเกิดมาจะเอายึดเอานิสัย สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย กินไม่รู้จักอิ่มใช้ไม่รู้จักพอไปเป็นเครื่องสอนตัวเองแล้วจะกลายเป็นเด็กเสียคนไปนะ พ่อแม่ต้องเป็นแบบฉบับดีงามให้แก่ลูกเจ้าทั้งหลาย อย่าพาลูกเต้าฟุ้งเฟ้อเหิมสุรุ่ยสุร่ายเกินเนื้อเกินตัว ความยุ่งเหยิงวุ่นวายมาจากความสุรุ่ยสุร่ายนั่นแหละ ความทุกข์ก็ติดตามกันมาหามาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอกินหามาเท่าไหร่ก็ไม่พออยู่ ปลูกบ้านขึ้นหลังไหนก็ไม่พออยู่พออยู่จนกระทั่งวันตายก็เลยไม่พอ ไม่พอทั้งอยู่ทั้งกินทั้งใช้สอยตายไปแล้วก็ยังไม่พออีกนั่น นี่แหละให้พากันระมัดระวังบ้างนะ เราเป็นลูกชาวพุทธพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้จักประมาณทุกอย่างนะ การกินพอดิบพอดีอย่าสุรุ่ยสุร่ายเกินเนื้อเกินตัวการใช้สอยก็เหมือนกันให้พอดี นี่คือธรรมของพระพุทธเจ้าไอ้พวกเราในพวกเลยเถิดเตลิดเปิดเปิงอะไรอะไรไม่พอทั้งนั้นไม่ดีเลยนะ พากันจำมานะลูกหลานทุกคนทุกคน หลวงตาก็แก่แล้วเวลานี้ได้มาสั่งสอนที่ไหนก็มาด้วยความลำบากลำบน ไม่ได้มาด้วยความกระปี้กระเป๋าเหมือนแต่ก่อนแหละ แต่ก่อนกระปี้กระเป๋าแข็งแรงดีดดิ้นไปไหนนี่ดีดผึ่งผึ่งเลยล่ะ ความคล่องแคล่วว่องไวนี่ไม่ต้องพูดมันเป็นเองของมันแต่เวลานี้ก็เป็นอย่างที่พี่น้องทั้งหลายเห็นนั่นแหละ ไปที่ไหนอุ้ยลำบากลำบน เทศนาว่าการก็คิดดูสิตั้งแต่ออกจากบ้านตาดเทศหมดลมแล้วสูบลมใหม่มาแล้วก็เทศตามทางโพ่นมาตามทางหมดลมสูบมาเรื่อย มาจนกระทั่งถึงบนทองก็มาเทศมาพ่นลมที่นั่นหมด แล้วสูบลมแล้วก็มาที่นี่นี่อย่าพอลมยังไม่พอก็มาถึงที่เทศแล้วเพราะฉะนั้นการเทศมันจึงไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรละ พากรุณาจำจำมานะ เนี่ยวันนี้เราช่วยชาติบ้านเมืองของเรามาแถวที่อยู่อย่างนี้เราไม่อาจจะมีเวลาไม่มีโอกาสที่จะช่วยชาติบ้านเมืองของเราด้วยการบริจาคเช่นทองคำดอลลาร์เงินสดที่เราจะนำเข้าสู่ประโยชน์ส่วนรวมเพื่อชาติของเราได้แน่นหนามั่นคงเราก็ไม่ค่อยได้ทำนะนี่วันนี้พี่น้องทั้งหลายได้รวมกัน มารวมเป็นกองใหญ่เนี่ยกองผ้าป่า ประชาชนเต็มวัดเต็มวา มาบริจาคทานเพื่อเข้าสู่คลังหลวงของเรา แล้วบ้านเมืองของเราก็จะค่อยเจริญหนาแน่นขึ้นเป็นลำดับลำดานะเวลานี้นะ หลวงตาพอใจกับการบริจาคของพี่น้องทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วนะ แล้วเราก็จะสอดแสวงหาไปตามกำลังของคนแก่นั่นแหละ เมื่อเวลาสมควรที่จะพักจะหยุดแล้วมันก็เป็นเองธาตุขันธ์เมื่อไปไม่รอดแล้วมันก็อยู่ เวลานี้พอเป็นไปได้อยู่ก็อุตส่าห์แสวงหา เพื่อชาติของเรานั่นแหละ สำหรับหลวงตาบัวไม่เอาอะไรแหละ ตั้งแต่กระดูกนี่ก็จะทิ้งอยู่แล้ว จะทิ้งวันไหนมันไปไม่รอดก็ทิ้งเลยไม่หวังจะเอาอะไรกับมันนะ เวลามีชีวิตอยู่นี่พอช่วยชาติได้ขนาดไหนเราก็จะช่วยชาติเสียขนาดตามกำลังของเรานั่นแหละ ขอให้ลูกเต้าหลานเหลนทั้งหลายได้พากันสนใจในศีลในธรรมบ้างนะ อย่าพากันห่างเหินศีลธรรม ไหว้พระสวดมนต์ เช้าคืนวันหนึ่งนะ เวลาจะหลับจะนอน ให้ไหว้พระเสียก่อน ไหว้พระแล้วนั่งทำความสงบถ้าได้ถึงสิบนาทีแล้วก็จะดีนะ นี่ทีนี้เราไม่อยากบอกถึงสิบนาทีละเพียงห้านาทีแล้ว มันก็จะขี้แตกเยี่ยวราดไปหมดแล้วล่ะอย่าว่าถึงสิบนาทีถ้าลงถึงสิบนาทีแล้วขี้มันมีในท้อง แตกออกหมดเลยเพราะมันทนไม่ไหว เพราะเราจึงขอเพียงห้านาที เวลาจะสัง จะพักจะนอนให้ทำความสงบใจด้วยคำบริกรรมภาวนาคือพุทโธก็ได้ ธัมโมก็ได้ สังโฆก็ได้นะให้บริกรรมนึกประจำอยู่ในใจมีสติจดจ่ออยู่กับคำบริกรรมของตนโดยเฉพาะ จิตใจท่านทั้งหลายจะพักเครื่องคือความคิดปรุงทั้งหลาย ได้เป็นลำดับลำดาแล้วใจก็จะสงบ นี่เป็นที่พักใจ เรือน เป็นที่พักนอนนะ ใจเป็นที่พักอารมณ์ที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายตั้งแต่ตื่นนอนถึงค่ำมาพักเอาเวลาภาวนาพุทโธพุทโธนั่นแหละจิตใจของเราก็จะชุ่มเย็นไป นี่เรียกว่าเราสร้างเรือนใจให้เรา เรือนกายนั้นมีด้วยกันทุกคน ไม่ว่าด้านนอกในเมืองที่ไหนในป่าในเขา มีบ้านมีเรือนเป็นที่พักกาย หลับนอนได้ทั้งนั้นแต่เรือนใจคือศีลคือธรรม ไม่ค่อยมีกันและไม่มีกันเนี่ยอันนี้เสียมากนะ ใจให้ได้ให้ได้ทำให้ได้ทานการกุศลเป็นเรือนใจ ตื่นขึ้นมาวันหนึ่งก็ใส่บาตรพระเสีย ไม่ได้มากก็ได้น้อยได้เท่าไรก็เอานี่เป็นเครื่องหมายของ เ, เรือนใจนะ แล้วเวลาจะหลับจะนอนก็ให้พากันภาวนาบ้างนะ ถ้าไม่ภาวนาจะเหลวไหลไปตลอดนะชาติไทยเรามีแต่ความว่าถือศาสนาพุทธศาสนาพุทธแต่คนไม่สนใจกับพุทธ สนใจตั้งแต่กับกิเลสความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาความดีดความดิ้นทั้งวันทั้งคืน เหล่านี้ไปเสียมันเป็นเรื่องกิเลสทั้งนั้นที่กล่าวถึงนี้แล้วมันจะหาความสุขความสบายให้คนได้อย่างไร ไอ้เราก็มีแต่ดีดแต่ดิ้นเวลาตายไปแล้วไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเลยถ้าจะเอาเงินไปด้วยเงินก็ไม่เคย พาคนไปสวรรค์นิพพานถ้าคนไม่เอาไปบริจาคทานให้เงินให้กระดาษเงินเหรียญนั่นนี่จูงคนไปสวรรค์นิพพานไม่มีทางนะเอาบ้านเอาเรือนจูงคนไปสวรรค์นิพพานก็ไม่มีเลือกสวนไร่นาสาโทจูงคนไปสวรรค์นิพพานก็ไม่มีนะเราอาศัยสิ่งเหล่านี้อยู่เวลาเรามีชีวิตเท่านั้นแหละ พอเราตายไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็หมดความหมายสำหรับร่างกายของเราที่สิ้นลมหายใจไปแล้วเขาเรียกว่าคนตาย ส่วนจิตใจของเรานั้นเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราคืออะไร คือบุญกุศล ให้เราได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้จะเป็นเรือนของใจ ที่พักของใจเอากายมันตายมันหมดเรือนอยู่ร่างกายตายแล้วบ้านเรือนสมบัติเงินทองก็หมดสิทธิ์ไปด้วยกัน แต่ใจนี้ไม่ตายให้ใจนี้ได้อาศัยคุณงามความดีคือบุญคือกุศลที่เราสร้างมานั้นแหละ เป็นเครื่องประดับใจเชิดชูจิตใจตายแล้วไปสู่ความสุขความเจริญได้ไม่ว่าคนมีคนจนขอให้มีบุญในใจเถิดไปสวรรค์นิพพานไปได้ด้วยกันบรรเทาทุกข์ไปได้โดยลำดับจนกระทั่งตัดทุกข์ออกจากใจได้โดยสิ้นเชิงเหมือนกันหมด ทั้งคนทุกข์คนจนความทุกข์ความจนมันเป็นเรื่องของโลกจิตใจที่ใฝ่อรรถใฝ่ธรรมแล้วไม่ใช่คนจน เป็นความสมบูรณ์พูนผลอบอุ่นจิตใจอยู่ตลอดเวลาให้พากันอบรมบ้างนะจิตใจหลวงตานี้เป็นกังวลกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายทางด้านจิตใจด้านศีลด้านธรรมมากทีเดียว เพราะโลกเวลานี้มันกลืนมนุษย์เราให้ไปทางกิเลสตัณหากินไม่พอใช้ไม่พอจนกระทั่งมันตายหาที่พึ่งไม่ได้มีมากต่อมากส่วนผู้ที่เสาะแสวงหาคุณงามความดีเพื่อบุญเพื่อกุศลเป็นผลประโยชน์แก่จิตใจนี้มีน้อยมากน้อยมากเพราะฉะนั้น คนเราตามที่ท่านแสดงไว้ใน ในธรรมว่าผู้ที่จะไปนรกนั้นน่ะ มันเท่ากับขนโค ขนโคโคตัวหนึ่ง มันมีขนมากเท่าไหร่หมดทั้งตัวมันนะ นี่ขนโคพวกจะไปนรกเนี่ยมากเท่ากับขนโค แต่พวกที่จะไปสวรรค์และพ้นจากทุกข์ท่านบอกว่าเท่ากับเขาโค เขาโคมีเพียงสองเขาโคตัวหนึ่งเนี่ยมีจำนวนน้อยมากผู้ที่จะไป สู่ความดีงามเพราะความฝักใฝ่ในอรรถในธรรมมีน้อยมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการจะไปนี่จึงไปได้น้อยทีเดียวให้พากันยาม สั่งสมความดีเขาโคก็ให้เราเป็นเขาหนึ่งนะอย่าให้เป็นเรื่องของคนอื่นไปเสีย ขนโคก็เป็นเรื่องของพวกเปรตพวกผีพวกไม่รู้จักบุญจักทานไม่รู้จักบาปจักกรรมอะไรนั่นขนให้เขาขนเอาของเขาไป ส่วนบุญส่วนกุศลจึงเป็นฝ่ายขนโคนี่ให้เราทั้งหลายพยายามไม่มีมากได้แต่เราคนเดียวเขาเดียวก็เอา ไปคนเดียวเราก็ไม่ต้องหาเพื่อนหาฝูงไปส่งไปเสียละ คนมีบุญไม่จำเป็นต้องหาใครไปตามส่งตามเสียไปได้คนเดียวไปได้คนเดียวบุญนั่นเป็นเครื่องพยุงบุญนั่นเป็นเพื่อนทุกข์ อยู่กับบุญนี้ทั้งหมดไม่ไม่ตายบุญพาไปแล้วไม่ตายให้สั่งสมบุญให้มากไม่จำเป็นต้องจะมีใครมาส่งมาเสียเหมือนที่คนทั้งหลายตายไปส่งเสียกันยั่วเยียยั่วเยียมันไม่เกิดประโยชน์อะไรแหละส่งเสียเพียงนั้นให้ส่งเสียตัวเองทางด้านจิตใจให้เป็นไปด้วยศีลด้วยธรรมนะพี่น้องทั้งหลายให้พากันจำหมดนะ แล้วเด็กเล็กเด็กน้อยก็ให้ส่งสั่งสอนมันอย่าให้มัน เที่ยวเตะเตะเร่ร่อน แล้วยาเสพติดตรงนี้ให้ระวังให้มากนะเด็กนะอย่าให้เด็กเข้าไปใกล้ชิดติดพันกับมันเลยนะพวกยาเสพติดมันมีอยู่ทั่วไปมาทุกแง่ทุกมุมถ้าคนไหนได้ติดยาเสพติดแล้วเขียนใบตายให้เลยนะไม่มีฟื้นตายไปเลยนะหมดคุณค่าหมดราคาไปที่ไหนสังคมรังเกียจทั้งนั้นให้พากันระมัดระวังนี่นี่แหละพวกยาเสพติดเวลานี้กำลังดาดดื่นที่จะเข้ามาทำลายชาติไทยของเราให้เสียให้ชิบหายไป คือยาเสพติดให้กำชับกำชากับลูกกับหลานครูในโรงร่ำโรงเรียนก็ให้สอดส่องดูเด็กที่มาเรียนหนังสือด้วยมันไปติดต่อสื่อสารกับใครเป็นคนดีหรือคนชั่วประการใดควรจะสอดส่องเสมอในฐานะเราเป็นครู ถ้าเห็นว่าไม่ดีแล้วให้รีบมาสั่งสอนแล้วบอกพ่อบอกแม่มันทันทีไม่เช่นนั้นเด็กจะเสียเสียไปคนหนึ่งก็เพื่อสองคนสามคนสุดท้ายเสียหมดทั้งโรงเรียน ไม่ดีเลยนะ ให้พากันกำชับกำชาให้ดีอันนี้เสียหายมากและเร็วที่สุดด้วยนะพากันจดจำเอานะบรรดาพี่น้องลูกหลานทุกคน หลวงตาจะไม่พูดอะไรมากมายนักละวันนี้นะเพราะหลวงตาเหนื่อยมากฝากธรรมะที่แสดงวันนี้ให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายในไปนำไปคิดไปเป็นคติ หนึ่งการทำบุญให้ทานอย่าปล่อยอย่าวางนี่เป็นนิสัยของมนุษย์เราที่จะเกิดเป็นมนุษย์หรือสูงกว่านั้นในภายภาคหน้าต้องไปด้วยศีลด้วยทาน นี่แหละแล้วการภาวนาบรรดา ผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ควรภาวนาดังที่หลวงตาสอนนี่นะให้ภาวนาทำใจให้สงบเย็นสงบเย็น แล้วเราจะเป็นสุขเป็นสุขนะเนี่ยข้อสำคัญ แล้วให้พยายามระมัดระวังรักษาลูกเล็กเด็กแดงของเรา อย่าให้มัน ไปเที่ยวเตะเตะเร่ร่อนไปหากินยาเสพติดอันเป็นพิษเป็นภัยแก่เด็กมาแล้วจะเป็นภัยหมดทั้งผู้ใหญ่ในครอบครัวจะทำให้เราและเด็กคนทั้งบ้านเสียไปหมดนะอันนี้ให้พากันระมัดระวังวันนี้ก็เทศอย่างตอนนี้เราไม่เทศได้หลายมากกว่านี้หลวงตารู้สึกเหนื่อยมากจึงขอความเห็นใจจากบรรดาพี่น้องลูกหลานทั้งหลายเราได้มาพบมาเห็นกันขนาดนี้ก็เป็นมงคลแล้วล่ะนะ เป็นมงคลแล้วท่านทั้งหลายรอหลวงตาวันนี้ก็เป็นบุญกุศลมากแล้วแล้วกลับมาดังที่ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วไม่เคลื่อนคาดการมาแต่เวลาเวลาเป็นความเป็นความจำเป็นช้าบ้างเร็วบ้างนะ ท่านทั้งหลาย ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลนี่สมบัติเงินทองนี้ไปเข้าสู่คลังหลวง บุญกุศลทั้งหลายที่ท่านบริจาคนั้นมาเข้ามาสู่จิตใจของท่าน ท่านทั้งหลายได้สร้างมหากุศลขึ้นที่จิตใจจากการบริจาคสมบัติเข้าคลังหลวงได้มากมายก่ายกองนะ แล้ว การพูดจาปราศัยกับท่านทั้งหลายก็เห็นว่าพอเหมาะสมกับเวลาเวลาและความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าของศาสตร์การต่างๆก็เห็นเจ้าว่าเห็นว่าสมควรแก่การ เวลาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายทั่วหน้ากันเถิด พ่อเหนื่อยวันนี้เหนื่อยมากนะเหนื่อยมากจริงๆมัน